อ่ะทีละคนไป ไปค่ะ เวลาลงกลับหลังหัน อย่างที่สอนอ่ะที่ไปเรียนมา กลับหลังหันแล้วค่อยๆลงนะคะอ่ะลงค่ะลง เก่ง น้องอลันบ้าง โอเค อ่ะ น้องอลันบ้าง เวลาลงลงยังไง ถอยหลังลงถอยหลัง ชอบไหม เออ อลินมาข้ามข้ามมาข้าม หนึ่ง สอง หันหลังก่อนแล้วค่อยลงอ่ะ หันหลังก่อนแล้วค่อยลงหนึ่งสองสามอลันหลบเร็วอลินมาแล้วอลันหลบเร็ว ลงมาแล้ว อ่ะอลันมา อลันมาอ่ะเดินเดิน ปุ้ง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  ปุ้ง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  เย้ เก่งจังเลยใช่ไหม อ่ะหันหลังแล้วก็ลง ปุ๊บ เอาชอบใจกันใหญ่ โอ้ยพ่อว่าพ่อคุมคนเดียวอันตรายเหมือนกันนะ เอาทีละอย่างไหมลูกนะ เอาทีละอย่างไหม พี่ลินไปอีกแล้ว อ่ะพี่ลินมา ไหนดูสิ ไป ไปอ้าวอึบ อีกขั้นหนึ่งไป ฮึบ อีกขั้นหนึ่งไป อีกขั้นหนึ่งไป เอาให้ได้ค่ะ ขั้นนี้เอาให้ได้ค่ะ อึบชึบเย้อ่ะปรบมือปรบมือปรบมือ เนี่ยลงอย่างนี้ลงอย่างนี้ โอเคครับเล่นตามใจชอบเล่นตามใจชอบไป เล่นตามใจชอบ เก่งเอาให้ได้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 ไม่ต้องกลัว ไป ไปไปไป อีกนิดนึงอีกนิดนึงไปเย้ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งน้องอลินลื่นเลยค่ะลื่นลงนะคะเอาก้นลงนะคะ เก่งมาก เก่งมาก